สวัสดีครับกฎหมายการบังคับคดีสำหรับตอนนี้ ผมจะพูดถึงเรื่องวิธีการอายัดทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นะครับ สินหรือสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2กรณีนะครับกรณีแรกนะครับ เริ่มจากการที่ เจ้าพนักงานบังคับคดี มีหนังสือ หรือคำสั่งแจ้งไปยังบุคคลภายนอกนะครับไม่ให้ชำระเงินแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษา แต่ให้ชำระ แก่เจ้าพนักงานนะครับแทนภายในกำหนดระยะเวลาที่เจ้าพนักงานกำหนดนะครับ กรณีที่2เจ้าพนักงานบังคับคดี ก็จะมีหนังสือหรือหมายนะครับ แจ้งอายัดนะครับให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาทราบนะครับ และให้งดเว้นการจำหน่ายสิทธิเรียกร้องนั้นนะครับตั้งแต่ขณะที่ได้ส่งคำสั่งนั้นให้ นะครับตามปวิแพ่ง มาตรา316วรรค2นะครับ สำหรับตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาท่านใดนะครับมีความสนใจต้องการให้สำนักงานดำเนินการสืบทรัพย์บังคับคดีนะครับ ก็ติดต่อมาที่สำนักกฎหมายสยามรัฐภูมินะครับเบอร์โทร 095-953-8387 นะครับ บริการทุกท่านนะครับ สำหรับตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ